และ6วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี รายชื่อต่างๆเหล่านี้เป็นขบวนที่เข้าร่วมความจริงแล้วน่าจะมีมากกว่านี้นะครับ
การจัดกิจกรรมเดินรณรงค์แต่งไทย มีวัตถุประสงค์เป็นการเสริมสร้างบรรยากาศในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นการประสานความร่วมมือกันระหว่างส่วนราชการจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลเมืองลพบุรี มหาวิทยาลัยราชองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา ในการจัดขบวนร่วมกิจกรรม ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการ 2554 และร่วมเดินรณรงค์แต่งไทยต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ไทยทั้งเมือง พูดถึงทั้งประเทศไทย
เป็นวิถีชีวิตของชาวไทยเบิ้ง